โอ้โห โอเค ผมว่ามันสุกหมดแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณป้อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตใจ๊ภาษาเหนือหรือว่าภาษาคำเมืองนะครับ ซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดของผมเองนะครับ ผมเป็นคนละปูนเนาะ ก็อู้ภาษาเหนือ ภาษาท้องถิ่นนะครับ วันนี้ผมจะจวนมาทำเมนูตี้กิ๋นบ่อยขนาด หรือว่ากิ๋นเจื้อขนาดเวลาอยู่ตี้ละปูนเนาะ อยู่บ้านเกิดนะครับ นั่นก็คือน้ำพริกหนุ่ม ซึ่งหลายๆ คนทั่วประเทศเนี่ยจะรู้จักอาหารเหนือแบบที่ดังๆ เด่นๆ ก็คือพวกแกงฮังเล น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำง่ายๆ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ซึ่งหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันเป็นยี่ห้อไฮเออร์ขนาด 2.5 ลิตร ใช้มาแล้วประมาณ 2 ปี๋นะครับ ก็เป็นระบบแมนนวลที่ใช้มือหมุนเอานะ พอมันเสร็จแล้วมันจะดังติ้งเนี่ย คือมันใจ๊ดีอยู่นะครับ วันนี้ก็จะใจ๊ให้มันเป็นประโยชน์นะฮะ ปกติเฮาทำน้ำพริกหนุ่มเนี่ย เฮาจะย่างด้วยเตาอังโล่นะครับ หรือว่าเตาถ่านเนี่ยนะฮะ แต่ว่าในเมื่อมันบ่สะดวก อย่างผมเนี่ย ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพฯ มันบ่สะดวกที่จะเอาไปย่าง อันละต้องไป เขาเรียกว่าไปจุดไฟ จุดถ่านอย่างเงี้ย มันบ่มีเวลาหรอกครับ บางทีสถานที่มันก็บ่อำนวยความสะดวก ก็มีหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็เลยเอามาทำ ครั้งที่แล้วเคยทำไปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าพริกที่ใช้ทำน่ะ มันบ่แม่นพริกที่อยากได้ แต่วันนี้เผอิญไปเจอพริกที่อยากได้ ที่อยากทำน้ำพริกหนุ่มอะนะฮะ มันเหมือนพริกที่บ้านเลย ก็เลยลองเอามาทำดูนะครับ ซึ่งวันนี้มีครกนะฮะ มีแตงกวาแล้วก็มะเขือเป็นผักกับกิ๋นตวยแค่นั้นนะครับ ส่วนของตี้จะทำน้ำพริกหนุ่มมันบ่ยากเลย ถ้าน้ำพริกหนุ่มเหนือแต๊ๆ เนี่ยทำบ่ยากเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ คือพริกหนุ่มนะฮะ พริกหนุ่มอันนี้เนี่ยผมใช้ประมาณ 10 กว่าเม็ดนะครับ 13 เม็ด ก่อนที่เราจะเอาไปย่างนะครับ เราก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยแทงมันก่อนให้มันเป็นรูพ่องนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ ให้มันมีลมออกเวลามันสุกเนาะเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น ต้นหอมซอยกับผักชีซอย อันนี้จะใส่สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นเกลือป่นนะครับ1ช้อนชา อันนี้เป็นรสดีแล้วก็ผงชูรส ไผ่จะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้ออันนี้นะครับ ส่วนอันนี้หอมแดงนะครับประมาณ10หัว แล้วก็กระเทียมนะครับประมาณ10กว่ากลีบนะครับ ผมนับได้ที่ประมาณ16เนาะแค่นี้นะครับที่เราจะทำน้ำพริกหนุ่มนะครับ แต่อันแรกเราจะต้องเอาหอมแดงกระเทียมและพริกไปย่างในหม้อก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกก่อนที่จะเอาไปย่างผมก็จะ เจาะรูพริกนี้ให้ทั่วก่อนเนาะอันนี้เจาะแล้ว ประมาณสัก 2-3 รูต่อเม็ดก็ได้ครับให้มันแบบ มีเวลามันร้อนนะมันจะได้ เอาลมออกมันจะได้แบบแตก ลุบๆลับๆ <laughs> ประมาณนี้เสร็จละแค่นี้เอง พร้อมที่จะเอาไปใส่ในหม้อทอดละ พริกหนุ่มเยอะมากนะครับ อันนี้คือผมอยากจะทำให้มันเป็นปริมาณเยอะๆเลยไง แบบ ทีเดียวทำทีเดียวแล้วก็เก็บไว้ได้หลายๆวัน ถ้าเราเอาใส่ตู้เย็นไว้นะก็จะอยู่ได้นานอยู่นะครับ หอมแดง กระเทียม ใส่ไปหมดเลยนะอย่างนี้เลยนะ ใส่เข้าไปเราจะตั้งอุณหภูมิที่200องศาเลยนะครับสูงสุดเลยแล้วเราจะย่างที่10นาทีก่อนนะครับถ้ามันบะสุกค่อยเพิ่มเวลาเนาะ10นาทีผ่านไปนะครับอันนี้ก็เราจะมาดูกันเนาะ โอ้โห โอเคผมว่ามันสุกหมดแล้วนะ ใช้ได้ละไป เอาบะแตงลบก่อน นี่แบบนี้เลยนะครับ ร้อนมากๆอันนี้ต้องมีที่คีบเด้อคีบเอาออกครับเดี๋ยวเราจะคีบเอาไปวางไว้ให้มันเย็นซะหน่อยเนาะก่อนที่จะแกะเพราะว่ามันร้อนเยอะมันแกะบ่ได้ พริกนี่ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราถึงจะแกะได้เนาะแต่หอมนี่อาจจะแกะได้เลยเพราะว่ามัน ร้อนไม่เยอะนะมันร้อนมากๆเนี่ยสุกแล้วนะ เดี๋ยวขอแกะทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ หลังจากเขาแกะเปลือกออกหมดแล้วก็จะได้แบบนี้มานะครับ หอมแดงหอมเตียมก็แกะหมดแล้วเนาะพริกนี่ปอกเปลือกง่ายมากเลยเวลาเอาไปย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับทีนี้ก็เอามาใส่ครกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้มันหมดเลยเด้อผมจะใส่กู้อย่างเลยนะแล้วก็ค่อยตำทีเดียวเลยใส่เกลือไปเลยนะครับ พริกเนาะ หอมแดงกระเทียมใส่ไปเลยนะครับ เพราะจะได้มันก็ต้องผสมกันอยู่ดี รสดีผงชูรสนะครับผมใส่ไปเลยนะ แค่นี้นะครับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มจะมีแค่นี้แล้วผมจะเอาไปตำตั้งลุ่มมาเพราะข้างบนนี่มันตำไม่ได้มันสะเทือน <laughs> เนาะไป ผมขอตำบนเก้าอี้นี่ดีกว่าน่าจะมั่นหน่อย น้ำพริกหนุ่มมันต้องตำให้มันเหลือกนะครับตำให้มันแบบ พอดีนี่แหละมันต้องละเอียดมาก โคกนี่ต้องใหญ่ด้วยเด้อเพราะว่า เม็ดพริกมันใหญ่เนาะ ถ้าใครชอบเผ็ดนะครับเพื่อใส่ พริกชี้ฟ้าย่างไปตัวนะครับ เอาพริกชี้ฟ้ามาย่างกับพริกหนุ่มตัวแต่ถ้าใคร ชอบแบบบะเผ็ดธรรมดานี่แหละก็เอาแบบอี้เลยนะครับ นี่ระวังตาเด้อ น้ำมันปุ่งดีขนาด กระเด็นเข้าตานะครับ ก็จะประมาณนี้ เนาะมันต้องละเอียดมาก เอาไปใส่ถ้วย พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะแต่งหน้าด้วยต้นหอมกับผักชีซอยนะครับ ผมชอบใส่นักๆ น้ำพริกปะบานนะ <laughs> เห็นไหมโอเคเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็จะมาจิ้มฮื้อพอนะครับ ว่ามันเป็นจะไดเนาะ ข้างในถนัดข้างนี้ จิ้มมันต้องจิ้มแบบเนี้ยนะครับ จับแตะจับว่า จับขนาดเลยครับ อันนี้แบบเผ็ด คนภาคกลางกินได้ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำพริกหนุ่มที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ มันก็บ่เสร็จหมดหรอกถ้าทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอย่างเดียวมันต้องเอามาตำเหมือนกันเนาะนะครับ แต่ว่าเราสามารถมาย่างมาอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะครับ มันก็คล้ายๆกับการย่างด้วยเตาถ่านเหมือนกันนะครับ ใช้อุณหภูมิ 200 องศาเวลา 10 นาทีปอนะฮะใช้พริกหนุ่มไป 13 เม็ด หอมแดงนะครับ 10 หัว กระเทียม 16 กลีบ เกลือ 1 ช้อนชา และก็รสดีผงชูรสเล็กน้อย ใครจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้อัน 2 อันหลังนี่นะครับ ออกมาจับขนาดรสชาติบ่เผ็ดเกินไปนะครับ แล้วก็บ่อ่อนไป อันนี้เหมาะกับคนภาคกลางเลยนะทำง่ายๆ อันนี้คือน้ำพริกหนุ่ม หนุ่มแต๊ๆเลยแบบเหนือเลยนะครับ เพราะคนเหนือเป็นคนทำเองเนาะ อันนี้สามารถไปทำง่ายๆได้ที่บ้าน ใครก็เติงหาบ้านลองไปหามาเนี่ยพอนะครับ อี้เลย ถ้ามีแคบหมูนะ สุดยอด <laughs> วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับ แล้วก็มีเมนูง่ายๆ ที่จะรอทำรอเนี่ยอยู่ รวมไปถึงรีวิวอุปกรณ์ของใจ๊ตี้เปิ้นส่งมาให้รีวิวพ่อง แล้วก็ ซื้อมาใจ๊เองพ่องก็มีนะครับ วันนี้ขอบคุณจ๊าดนักนะครับ สวัสดีครับ